สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมคุณนายตื่นสายที่สวนบ้านดอกไม้จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้กันนะคะ วันนี้บานดอกเยอะเลยนะคะ คุณนายตื่นสายที่สวนเราส่วนใหญ่จะเป็นสีทูโทนนะคะ ทูโทนก็จะดอกหนึ่งมี2สีขึ้นไปนะคะ สีพื้นก็มีบ้างนะคะ สีพื้นก็จะมีสีเหลืองสีส้มนะคะ สีส้มก็จะเป็นดอกใหญ่ เหลืองก็จะเป็นเหลืองอ่อนครีมครีม นะคะมีลายเหมือนเปปเปอร์มินต์ นะคะ สีแดง ก็จะเป็นสีแดงดอกใหญ่ สีพีช แล้วก็สีโอรส สีบานเย็นนะคะ ก็จะเป็นดอกใหญ่ จะไม่เหมือนสีพื้นเมืองทั่วไป พื้นบ้านทั่วไปนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่เราคัดจากไม้เมล็ด นะคะ ลูกค้าถ้าเอาไปปลูกก็จะได้ลายๆแบบนี้เลย จริงๆก็อยากแนะนำให้ปลูกแยกสีนะคะ ถ้าปลูกแยกสีเราก็จะเห็นสีเห็นลายนะคะ เห็นสีเห็นลายเขาสวยชัดเจน นะคะ แล้วก็ง่ายสะดวกต่อการนำไปขยายต่อด้วยนะคะ แต่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ เพราะบางท่านก็ชอบแบบปลูกคละสี ใครที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากได้เฉพาะสีทูโทนก็สามารถระบุได้นะคะ เอาได้สีทูโทน รับได้สีทูโทนก็ได้นะคะ บางท่านก็อยากได้สีพื้นนะคะ ดอกใหญ่ๆก็มีนะคะ อันนี้เป็นที่ปลูก อันนี้พามาชม อันนี้อยู่ในสวนก็จะได้ยินเสียงน้องผึ้งตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้เขาก็มาหาน้ำหวาน นะคะ บางทีก็ช่วยผสมเกสรให้เราได้สีแปลกๆขึ้นมานะคะ ซึ่งบางทีได้ไม้เมล็ดแปลกๆสีสวยๆ ทางสวนก็จะคัดเก็บไว้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ปลูกเยอะๆนะคะ ลองดูข้างๆแปลงก็ได้นะคะ บางทีมันก็จะมีไม้เมล็ดที่งอกขึ้นมานะคะ ดูว่าสีเขาสวยไหมนะคะ ก็สามารถเด็ดขยายนะคะ ปักขยายต่อได้ นะคะ ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ก็ทักเพจกันเข้ามาได้ สวนบ้านดอกไม้ จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ หรือว่าโทร 0815331091 นะคะ ทูโทนเหลืองก็มีทูโทนแดงส้มนะคะ บานเย็นเหลืองชมพูขาว ฝั่งนู้นก็จะออกสี คล้ายๆสีแดงก็ไม่ใช่แดงนะคะทางนู้น แล้วก็สีเหลืองจัมโบ้ อันนี้จะเป็นสีเหลืองดอกใหญ่ อันนู้นก็เหลืองครีมขาว เหลืองครีมกับสีขาว ไกลนิดนึงจะมองไม่เห็นลาย นะคะ วันนี้พามาชมเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้า สวนบ้านดอกไม้จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้ 0815331091 ค่ะ